เพื่อนๆสวัสดีค่ะสวัสดีสุภูสุขคนนะจ๊ะเนาะ สวัสดีทั้งคนเก่าและคนใหม่นะคะก่อนอื่นก็กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะ รับชมรับฟังคลิปสาวเมืองศรีคนไกลบ้านเนาะจ้ะ ช่วงนี้เป็น ช่วงที่ หลายๆท่านเพิ่นล่อคอยเนาะจ้ะเป็นช่วงที่ เห็ดป่าเนาะจ้ะเห็ดผึ่งเห็ดผึ้งอ่า เห็ดผึ่งหวานแล้วก็เห็ดผึ่งแม่มดเนาะจ้ะเห็ดผึ่งเกาหลักนะคะ ทุกคนก็จะตามหาเนาะจ้ะ แล้วเจอโตแล้ว ก็เป็นอีกหนึ่ง ทิปเนาะจ้ะเพื่อนๆ สูบโอโซนธรรมชาติแล้วก็ซ่องหาเห็ดจ้ะเพื่อนๆมาเบิ่งน้ำกันจ้ะว่าจะมานบ่เนาะจ้ะ พูดละค่ะจักรยานเนาะจ้ะเพื่อนๆย่างเลาะป่าที่เจ้าของเคย หานะคะ แนมเขามานี่จ้ะ ป่าแห้งนะคะเพื่อนๆ ตามจริงล่ะ ถ้าฝนเท่งลงมาน่ะดอกเห็ดจะใหญ่ งามกว่านี้จ้ะเพื่อนๆแต่ว่า เนื่องด้วย บ่มีฝนนะคะแต่ย่ำ ย่ำกลางคืนมาน่ะเย็นๆนิดนึงจ้ะ ไปจ้ะจุกู้ดอกแรกแหกหมานเด้อมันหมานเด้อ เจ้าป่าเจ้าเขา ดอกตาหักจ้ะ จะเพื่อนๆถ้าบ่นั่งเบิ่งเอานะคะ คอย <laughs> เคลียร์คือกันกับเฮาหาเห็ดโคนบ้านเฮาจ้ะเพื่อนๆเพราะว่า เห็นบ่จ้ะ เห็ดเพิ่นอยากออกโอ้อยากออกจ้ะ แต่ว่าอัน ฝนมันทิ้งส่วงจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ ป๊าด อยากปล่อยเอาไว้เด้จ้ะ พี่นับจ้ะเพื่อนๆ ดอกน้อยๆจ้ะ กบไว้จ้ะเพื่อนๆย่ำ มือใหม่มาหาอีกจ้ะ ถ้าปล่อยเอาไว้ก็ อย่างคนอื่นเขามาพอเขาก็เอาไปคือเก่าจ้ะเพื่อนๆ เก็บไปเลยจ้ะ แฝดจ้ะ ดอกอ่อนๆอวบๆค่ะเพื่อนๆ หน่อยแห้งหลายกับปล่อยไว้จ้ะ ได้นั่งเปิดเอาจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ตรงนี้แม่นบ่บ่แม่นจ้ะ จะเพื่อนๆคือ Nam บอกแล้วค่ะ ต้องนั่งเคลียร์นะคะ มองได้ที่เพื่อน เคยออกเรา นั่งลงเคลียร์จ้ะ นี่จ้ะ เพิ่นเพิ่งโผล่ออกมาจ้ะ อ่า ใส่เกิดจ้ะ อืม พี่จ้ะเพื่อนๆย่างกระยานถือเคสจ้ะ นี่ก็น้อยหน่อยจ้ะน้อยแง่ นี่จ้ะเพื่อนๆ ดอกกำลังสาวๆจ้ะ เห็ดอ่า มันบ่มีน้ำฝนเนาะจ้ะเพื่อนๆฝนบ่ตกปานใดจ้ะ จ้ะเพื่อนๆว่าสิย่างออกไปค่ะแน่มาก เบิ่งจ้ะ เด็ดเห็ดอ่าเพิ่นดอกหน่อยจ้ะเพื่อนๆแต่ก็เป็นเห็ดอ่าสไตล์พินจ้ะ ต้องค่อยๆหาจ้ะ ใจห่อนบ่ได้จ้ะเพื่อนๆแต่ว่าน้ำบ่เห็นแล้วน้ำก็อยากย่างออกไปก็เลย หันมามาพอพอดีจ้ะ เพื่อนๆย่างไปเรื่อยๆจ้ะ หาเห็ดปีนี้ หายากแห้งจ้ะ แต่ก็โชคดีนะคะ ที่ยังได้เก็บเนาะจ้ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ โอ้ ทำมาเป็นอย่างซี่ อ่า กะ ของ ของของแสบจ้ะเพื่อนๆ ทั้งอ่า ทั้งเสเกิดทั้งคนจ้ะ ก็ แบบว่าถ้าแดดออกมาก็เหลื่อมตาถ้าแดดบ่อันนี้ก็ แนมมาเห็นเห็ดจ้ะเพื่อนๆเบิ่งค่ะ เพิ่นเพิ่งอ่า สิโผล่ดินออกมาจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ นี่ดอกหนึ่งจ้ะ หวาย เห็ดออกใหม่จ้ะเพื่อนๆทั้งคนทั้งอัน แซกเกอร์ญาติกันจ้ะ เบิ่งดอกนี้จ้ะเพื่อนๆ